อร่อยดีงาม กินเปล่าๆได้ไม่เค็มค่ะ ไม่เหนียวเลย นุ่ม อร่อยจริงอะ อาหารในอีเวนต์คุณอ้ำมาดามฟินเนี่ย คุ้มราคา อาจจะดูราคาสูงแต่ว่าคืออร่อยมาก ของคุณภาพดี ซื้อมาสี่อย่าง แต่กินไม่หมดนะ กินอย่างละนิด เดี๋ยวชิมให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง พร้อมกับยำวุ้นเส้น ต้องเข้ากันดี เพราะว่าเมื่อกี้ยำวุ้นเส้นเราบีบเลมอนเข้าไปเยอะ มันก็จะนัวแซ่บๆ มีพริกแห้งด้วย มาค่ะ เนื้อหนึ่งชิ้น เนื้อหนึ่งชิ้น กับยำวุ้นเส้น ยาวๆ ยาวๆ สามสี่ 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 อันนี้ไหม้อันใหม่นะจ๊ะ เข้ากัน ยำวุ้นเส้นเปรี้ยวๆ เนื้อหวานๆ เค็มๆ ตามด้วยพริกแห้ง ตามด้วยพริกแห้ง หอมเผ็ด เนื้ออีกชิ้น คุณพริกแห้งอะ ถ้ามันแบบเป็นพริกแห้งที่ใหม่อะ แล้วมันทอดใหม่ๆอะ มันกรอบ มันหอมมาก